เกิดอะไรขึ้นกับอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์หลังจากที่พลาดการเป็นสวทั้งที่เป็นระดับนำของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดรวมถึงระบบที่ผิดพลาดจนทำให้มีการรวมศูนย์สวไว้ที่พรรคสีน้ำเงินเพียงพรรคเดียววิเคราะห์และถอดบทเรียนสวสมควรมาจากการเลือกกันเองหรือว่าให้ประชาชนเลือกจะเหมาะสมกว่า
หลายคนถามว่าเอ้าโอ้โห มันพลาดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยวันนี้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็โดนหักหลัง นะโดนหักหลัง นะครับ คะแนนเสียงเนี่ยได้แค่4คะแนนใช่ไหมในรอบสุดท้ายคุณสมชายเพราะอะไรคือประเด็นเนี่ย มันเข้าไปชิงในรอบประเทศอ่ะ 2,900 กว่าคนคุณคิดดูสมมุติว่าคุณไม่ใช่ตัวเต็ง นะ กฎนะครับในการเลือกสวเนี่ยคือเรารู้ว่าเราไม่ใช่ตัวเต็งอ่ะคุณ ถ้าเราไม่ใช่ตัวเต็งเราก็ไม่สำคัญใช่ไหมนี่คือผมโทษกฎอย่างเดียวเลยนะพอเราไม่สำคัญเนี่ย นะแล้วเราไม่ได้เนี่ยเราไม่ได้สวอยู่แล้วเนี่ย กับการที่เราจะขายเสียงเรา1 ล้านเนี่ยให้กับใครให้กับนายทุนที่ลงสมัครสวมันก็ทำได้โดยไม่ต้องคิดเพราะยังไงเราก็ไม่ได้สว ถูกต้องไหมผู้สมัครโหวตเลือกกันเองในกลุ่มโหวตเลือกแบบไขว้เอ้าสุดท้ายเราก็ไม่ได้สวมันก็เกิดการขายเสียงเกิดขึ้นแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่างถ้าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นสวหรอกแต่ดันหลุดเข้าไปในระดับประเทศเริ่มมีค่าตัวละ เอาอย่างน้อยผมไม่ได้เป็นสว1 ใน 200ผมก็ขายสิล้านหนึ่ง ใครเดินเอามาให้ ผมสัญญากับนายเอว่าผมสัญญากับนายสมชายว่าผมจะเลือกสมชายวงศ์สวัสดิ์นะพอในรอบ ประเทศ แต่เอาเถอะผมว่าไม่ได้เป็นสวอยู่แล้วแต่ผมจะเลือกสมชายแต่อยู่ๆมีคนเดินมาบอกให้ผมล้านหนึ่งแล้วผมก็รู้ว่าผมยังไงผมก็ไม่ได้เป็นสวผมก็ต้องเลือกเอาระหว่างเงิน1 ล้านกับโหวตให้คนอื่น ใช่ไหมต่อให้มีเลือดประชาธิปไตยแค่ไหนเถอะ นะคนเราพอถึงผลประโยชน์ส่วนตัวสวชุดนี้เข้ากับผลประโยชน์เข้ามากับผลประโยชน์ส่วนตัวเกือบ 100% ผมพูดเลยกับการซื้อนี่แหละกับการฮั้วนี่แหละแล้วผมถามว่าพอมันมีอำนาจในการที่จะพรูฟหรือนะครับให้ผ่านกฎหมายเนี่ยมันไม่ซื้อกันบานตะไทยเลยเหรอ มันไม่ซื้อกันบานตะไทยเลยเหรอสำหรับสวที่ได้มากับนะการซื้อเนี่ย ได้มากับการฮั้วเนี่ยชุดนี้200คน มีการพูดก่อนได้สว200คนนะว่าสว200คนนี้จะโดนด่าหนักกว่าสว250คนหรือไม่ถ้ามากับการซื้อเนี่ย พอจะผ่านกฎหมายอะไรสักอย่างซื้อกันชิบหายวายป่วงผมว่าโดนด่าหนักกว่าสว250คนเสียด้วยซ้ำ คุณเชื่อไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือจริงนะครับ นะสวัสดีพี่ถาวรนะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีคุณพันธิตานะคุณ ปฏิพัฒน์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะ เพราะเข้าไปแล้วมันซื้อได้เพราะตอนเข้ามาเขาก็ซื้อคุณ แล้วผมถามว่าแปลกตรงไหน กับการอนุมัติกฎหมายสักหนึ่งฉบับให้ผ่านกฎหมายสักหนึ่งฉบับ นะมันจะซื้อกันไม่ได้แล้ววันนี้มันพลาดมาคุณฟังนะนี่คือผมปูพื้นแบบคร่าวๆว่าสวสีน้ำเงินมาจากอะไรยังไงนะแล้วคุณสมบัติของสวแต่ละคนมันตรงกับสายอาชีพเขาไหมถูกต้องไหมมีอีกคนนึงอ่ะรู้สึกเป็นเสียงตามสายเป็นประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเป็น โฆษกงานบุญงานบวช แล้วก็ คนขับรถของคุณชัยชิดชอบนะพ่อของคุณเนวินแล้วใครอีกนะ ที่ แม่ค้าขายกล้วยทอด ขายกล้วยแขกใช่ไหม แล้วใครอีก นะครับอันนี้ไม่ได้ด้อยนะแต่หมายถึงว่ามันสูตรการให้ได้มาถึงสวมันพิกลพิการจริงนะครับ เพราะเจตนารมณ์กฎหมายคือต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถในสายนั้นนะครับแบบ มาเป็นหัวกะทิเลยมาเป็นสวนะมาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองแต่มันได้มาตามเจตนารมณ์กฎหมายหรือไม่เราก็พิจารณาดูและสุดท้ายแล้วเนี่ย การได้มาซึ่งสวควรจะมีการเลือกกันเองแบบนี้หรือสวควรมาจากการเลือกตั้งครับสวควรมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่านี่คือคำถามนะสวมาจากการเลือกตั้งหรือมีการเลือกกันเองของผู้สมัครแบบนี้อันไหนจะเหมาะสมกว่า วันนี้ถ้าเลือกกันเองและซื้อกันอย่างนี้นะครับ มันไม่ต้องมีกันเลยจะดีกว่าไหม นะหรือรอบหน้าแก้กฎหมายสวมาจากการเลือกตั้งเหมือนสสดีไหมนะเพราะการทุจริตแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้น สรุปวันนี้ทั้งสภาละครับสภาสูงอยู่ในอำนาจของ พรรคสีน้ำเงิน มันพลาดมาตั้งแต่จุดนี้ครับพลาดมาตั้งแต่การจับมือนะครับตบัดสัตว์ร่วมรัฐบาลและมันเป็นการพลาดครั้งใหญ่ที่ให้กระทรวงมหาดไทยกับพรรคสีน้ำเงิน นะครับ เพื่อไทยพลาดมากๆเลย เพราะตอนนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยข้าราชการประจำทั่วประเทศในระดับปลัดกระทรวงทุกคนนะครับกลุ่มอสมนะครับ ที่คุณหนูอนุทินเคยเป็นรมว.สาธารณสุขเดิมอสม.ที่ทนายตั้มบอกแหนมินเลียนเนี่ยจะเข้ามาเต็มสภาสูงนะมินเลียนเหลืองบวกกับน้ำเงินสุดท้ายก็กลายเป็นน้ำเงินหมดเลยนะพวกอสมเนี่ยเข้ามากันให้พรึบนะเขาบอกอย่างนั้นเลยนะทนายตั้มนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการผสมพันธุ์เกิดขึ้น เพื่อไทยคิดผิดมาตั้งแต่แรกที่ตบัดสัตว์ กับการที่ให้กระทรวงที่แน่นอนแหละถ้าเป็นรัฐบาลไหนอ่ะนะครับกระทรวงที่ต้องเอาและต้องกุมอำนาจไว้ทั้งนะครับทั้งพลเรือนทั้งทหารเนี่ยต้องกุมสองกระทรวงนี้กระทรวงหลักคืออะไรฮะ คือกระทรวงมหาดไทยครับ และกระทรวงกลาโหมครับ สองกระทรวงนี้จะตัดให้พรรคอื่นไม่ได้เลยครับโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยมท.1เนี่ย นะแต่เป็นการตัดสินใจผิดพลาดของนายใหญ่ครั้งมโหฬาร ในการให้กระทรวงมหาดไทยกับพรรคสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะบรรดาบริวารก็คือข้าราชการประจำทั่วประเทศเนี่ยอยู่ภายใต้อานัตของเจ้ากระทรวง มหาดไทยคือคุณหนูอนุทินทีนี้ เมื่อกระสุนบวกกับกระแสอำนาจ นะมันก็เกิดอานุภาพ สนามแรก การเลือกตั้งสวแบบถล่มทลายแบบที่เราเห็นกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเป็นการตัดสินใจผิดพลาด ทำให้อีกไม่กี่เพลาข้างหน้า ขั้วการเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นแทนสีแดงนั่นคือขั้วการเมืองสีน้ำเงิน นะครับ และสีแดงจะล้มละลายนะครับสูญหายไป สืบเนื่องมาจากการขาดความศรัทธาจากประชาชนในเรื่องตระบัดสัตย์ ต่อไปความแข็งแรงในเรื่องของฐานเสียง มันจะเทมาที่พรรคสีน้ำเงิน โดยอัตโนมัติผมพูดแค่นี้โดยอัตโนมัติ นะครับ และต่อไปจากนี้ในเมื่อกลุ่มอำนาจสภาสูงได้ทั้งหมดอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณรู้ไหมนี่ผมกำลังวิเคราะห์การเมืองต่อไปข้างหน้านะว่าขั้วการเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรฮะ พรรคเพื่อไทยยังไงคุณเศรษฐายังไงไปหักนโยบายเรือธงกัญชาเสรี วันนี้สวเป็นของเขาเกือบทั้งสภาสูงสวมีอำนาจให้ผ่านกฎหมายได้เพราะฉะนั้นกฎหมายกัญชาเสรีอยู่ไม่ไกลแล้วครับไม่ไกลเกินเอื้อมผมบอกเลยนะแม้กระทั่ง นะ Entertainment Complex เนี่ย ถ้าภูมิใจไทยไม่ตวัดปลายปากกาให้สว say yes เนี่ยนะ Entertainment Complex จะเกิดไม่ได้เลยผมจะบอกให้อำนาจการต่อรองของพรรคสีน้ำเงินสูงชะลูด จนถึงสามารถสร้างเป็นขั้วการเมืองใหม่คัดค้านกับพรรคก้าวไกลได้เลยแบบไม่ยากผมพูดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณเศรษฐาออกมาหักนโยบายเรือธงของภูมิใจไทยถือว่าพลาดซ้ำสองหนักจริงๆ และพลาดหนักจริงๆ เพราะวันนี้เนี่ยนะครับสว ให้ผ่านนะครับให้ผ่าน กฎหมาย กัญชาผมถามว่าใครขัดได้ไหม ใครเบรกได้ไหมมีเบรกอะไรมาเบรกสวได้ไหม ถ้าสวบอกว่ากัญชามันโอเคอ่ะ นะเพราะฉะนั้นนโยบายกัญชาเสรีจบแล้วครับผ่านฉลุยฉุยแฉกแน่นอนนะครับคุณพิสิทธิ์พี่รวีวรรณสวัสดีครับสวัสดีคุณณัฐพัฒน์นะครับณภัสรานะครับสวัสดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเห็นใช่ไหม ว่าเพื่อไทยพลาดกี่รอบ และพลาดคำโตๆด้วย นายใหญ่พลาดจนวันนี้เนี่ยคุณดูนะครับปกติแล้วเนี่ยเป็นถึงน้องเขยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ถ้ากระแสนายใหญ่แรงจริงนะครับ ได้รับความศรัทธาจากประชาชนจริงรับเงินแต่ไปเลือกคุณสมชายก็ทำได้แต่ทำไมวันนี้คุณสมชายได้แค่4คะแนนและตกรอบไปเพราะอะไรมันแสดงและส่งสัญญาณให้เห็นว่าอำนาจของสีน้ำเงิน บวกกับขั้วอำนาจเก่านะมันมีความแข็งแรงกว่าอำนาจใหม่ซึ่งเป็นสีแดงอย่างเห็นได้ชัด แค่นั้นเองไม่ต้องวิเคราะห์ไกล นะครับไม่ต้องวิเคราะห์ไกลเลย นะ ฮะ นะเพราะฉะนั้น คุณเห็นไหมครับ พอคุณหนูอนุทินในสภาสูงคุมได้หมด ใน ระดับล่างสสตอนนี้70กว่าที่นั่งรอช้อนสสงูเห่านะที่เกิดจากการยุบพรรคของพรรคก้าวไกลยุบไม่ยุบไม่รู้แต่ถ้ายุบมีแน่นอนดีดขึ้นมาสมัยที่แล้วก็หลายคนนะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่ามันจะเป็นขั้วการเมืองใหม่ที่เข้ามากลืนนะครับสีแดงโดยอัตโนมัติ นะครับกลืนขั้วการเมืองสีแดงโดยอัตโนมัติ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย นะเป็นไง เป็นไง นี่พอเราวิเคราะห์มาอย่างนี้กัญชาเสรีลอยมาละ ส่วนอะไรฮะ 10,000 บาทดิจิตอลจะสำเร็จหรือเปล่าก็อยู่ที่สวด้วยนะครับ อำนาจเป็นไงอำนาจเป็นไงอำนาจอยู่ที่ใคร ถูกต้องไหม แล้วงบประมาณด้วยงบประมาณปี68เนี่ยจะผ่านไม่ผ่านเนี่ย นะครับสวด้วยนะครับ นี่รับหลักการ ผ่านไปแล้วงบประมาณปี68แปรยติผ่านหรือเปล่าสวเห็นชอบไหม จบนะครับสวอยู่ในสวสีน้ำเงินบวกมินเนี่ยนทั้งสภาสูงแล้วตอนนี้นะฮะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ จันนวยพูดเลยเราดูถูกไม่ได้จริงเรามองข้ามผมวิเคราะห์ก่อนหน้านี้อย่างดีก็ได้40 ถึง 50 ที่นั่งแต่พอมันผสมนะครับรวมร่างกับอสมบรรดามินเนี่ยนทั้งหลายกลายเป็นนะครับสวสีน้ำเงินซัดไป120กว่าที่นั่งเนี่ยถึงกับผงะนะครับ <laughs> หลายคนมองข้าม <laughs> ลืมเอาสองกลุ่มนี้มารวมกันถ้ามา battle กันเนี่ยโอ้โห ล่อเข้าไปเท่าไหร่ฮะสวัสดีคุณยุพรัตน์นะฮะล่อเข้าไป123ที่นั่งนี่บวกลบนี่คิดกันมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อกุมอำนาจสภาสูงได้การผ่านกฎหมายอะไรโดยใช้อำนาจในการต่อรองของพรรคสีน้ำเงินกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันง่ายมากครับ แล้วง่ายจริงๆ ผมบอกเลยนะเหมือนมีไม้กายสิทธิ์อะตอนนี้เสกอะไรก็ได้ถ้าสวไม่ให้ผ่านสักอย่างหนึ่ง มีปัญหาอะไรไหมทีนี้ประเด็นมันไม่จบแค่ในสภา นะคนที่ฟังผมวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่จบในสภาเพราะอะไร เพราะหลังจากนี้การตั้งองค์กรอิสระที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้เนี่ย เร็วๆนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 2-3 ท่านหมดวาระนะครับแล้วปปช 2-3 ท่านหมดวาระ นะสีอยู่ประมาณนี้องค์กรแบบสำคัญสำคัญหมดวาระหมดนะทั้งหมดวาระทั้งลาออกนะครับสุดท้ายองค์กรอิสระพวกนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินอัยการสูงสุดนะครับปปชกกต.ก็จะเป็นคนสีน้ำเงินทั้งประเทศ สีน้ำเงินพรึบอ่ะ คุณเข้าใจไหม นี่ไม่ได้เป็นการพูดแบบเอามันหรือโอเวอร์นะนี่คือข้อมูลจริงผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะครับนี่คือทิศทางประเทศจริงๆ ทิศทางอำนาจจริงๆ จะเป็นอำนาจที่เข้ามากลืนสีแดงอย่างปฏิเสธไม่ได้ถึงสีแดงจะไม่ยอมรับอำนาจนี้แต่สีแดงจะค่อยๆมอดลงทีละนิดทีละนิดเนื่องด้วยจากความเสื่อมศรัทธาของประชาชนกลับกลายเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาแทนที่ นะครับ นะฮะ เราดูได้จากการนะครับหัวกันสสการจัดตั้งกันแบบการซื้อกันแบบเป็นระบบ แบบมืออาชีพ นะครับของสีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นพอวันนี้เราพูดกันได้อย่างเงี้ยแล้วกกต.ทำอะไรได้ไหมกกต.ไม่ทำเพราะใครให้กำเนิดกกต.ใครให้กำเนิดกกต.ครับ ใครให้กำเนิดถ้าสวไม่เลือกเดี๋ยวจะเล่นคุณสมบัติให้สวคนนี้หลุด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 สวสีน้ำเงินกี่ตัวถ้าไม่เลือกเราเป็นกกต.หลุดหลุดหลุดผมถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่ผมพูดไหมเล่า ถูกต้องไหม มันเกิดกระบวนการในการต่างตอบแทนเกิดขึ้น อย่างเห็นได้ชัดและกกต.มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับจุดตรงนี้ ผมว่าเอาเหอะมีคนร้องศาลแน่นอน ศาลฎีกาฟ้องกกต.ด้วยอะ ว่าให้เล่นก่อนการแต่งตั้งคุณก็ดูนะ อย่าเพิ่งแต่งตั้งถ้าอะไรไม่สะเด็ดน้ำ นะกกต.อย่าเพิ่งแต่งตั้ง นะเพราะกกต.เนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียกับการให้กำเนิดสว200คนถูกต้องไหมผมคิดว่ามีคน หรือผู้สมัครสวนี่แหละจะไปร้องศาลฎีกา คุณคอยดูร้องกกต.นี่แหละแล้วร้องคนที่ฮั้วด้วยคนที่ซื้อด้วย นะเพราะว่าสองคนเนี้ยสองฝั่งเนี้ยมีส่วนได้ส่วนเสียหมดเลยนะครับ มีส่วนได้ส่วนเสียปฏิเสธแบบไม่ได้เลยนะมีส่วนได้ส่วนเสียจริงๆคุณคิดแบบผมหรือเปล่าล่ะครับพี่น้อง คุณคิดแบบผมหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดให้รู้ทันนะครับ แล้วผมพูดเลยกับการยึดครองสภาสูงการผ่านกฎหมายกัญชาเสรีตอนนี้ เราเห็นนะภาพชัดเจนมากขึ้นกัญชาเสรีลอยมาแน่นอนส่วน 10,000 บาทดิจิตอลจะลอยมาหรือไม่หรือลอยไปอยู่ในกำมือของคุณหนูอนุทิน 10,000 บาทดิจิตอลนะและ ถ้านะ เพื่อไทยไม่ยอมนายใหญ่ไม่ยอม 10,000 บาทดิจิตอลก็เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นอำนาจการต่อรองใครสูงกว่าใครที่มีภาษีขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจใหม่คิดดูดีๆนะครับ แล้วมีนโยบายอะไรอีกครับ นโยบายอะไรอีกฮะ ผ่านไม่ผ่าน Entertainment Complex เกิดขึ้นได้ไหมสวแม่เกิดได้ไหมก็เกิดไม่ได้ กูซื้อที่ไปแล้ว 3-4 พันไร่ไอ้ชิบหายลงทุนไปแล้วรัฐบาลดันไม่มีอำนาจกำลมไว้หวังสวให้ผ่านกฎหมายง่ายๆวันนี้ Entertainment Complex จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่พี่หนูเอาที่หมายอยู่ในมือพี่หนูหมดเลยเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้เป็นทิศทางการวิเคราะห์ทางด้านการเมืองนะของผมอาจจะวิเคราะห์ไม่เหมือนกับกูรูการเมืองคนอื่นนักกฎหมายคนอื่นหรืออดีตนักการเมืองคนอื่นนะครับแต่อยากให้ฟังในมุมมองที่คือคุณคิดว่ามันเป็นไปได้คุณฟังนะครับแต่ถ้ามันคุณเรียกไร้สาระคุณก็ไม่ต้องฟังผมก็ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมพูดทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องของอำนาจ นะกับผลประโยชน์สองอย่างนี้จริงๆ สิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงอำนาจอยู่ที่ใครใครเป็นคนได้อำนาจ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันไหมหรือผลประโยชน์อยู่ที่ใครอำนาจใครต่อรองมากกว่า มีอยู่แค่สองอย่างนี้จริงๆสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเพราะฉะนั้นผมอยากให้ ประชาชนเห็นเพราะว่านักวิเคราะห์การเมืองกูรูการเมืองในระดับประเทศในระดับต้นๆเลยนะครับเขาก็ถามว่าเอ้ยสมการพวกนี้ในการเลือกสวในการเลือกนะนักการเมืองประชาชนได้ประโยชน์อะไร ประชาชนได้ประโยชน์อะไร ประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการการเมืองเหล่านี้เลยก็ถูกต้องครับแต่ประชาชนได้ประโยชน์อะไรอ่ะจากตรงเนี้ย ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้นะครับประชาชนได้ นะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะภาษีนะในการที่จะอนุมัติแก้กฎหมายต่างๆเหล่านั้นมันกลับคืนสู่ประชาชนหมดเลยรวมทั้งหนี้นะครับ 500,000 กว่าล้านถ้าประชาชนไม่ช่วยกันพูดไม่ช่วยกันรู้ทันเนี่ยนะครับนะ แน่นอนเป็นหนี้กันทั้งประเทศเช่นเดียวกันอย่างน้อยจะเป็นหนี้ทั้งที500,000 ล้านเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปของหนี้ว่ามันมายังไงมันไปยังไงมันเป็นยังไงถูกต้องไหมอย่างน้อยประชาชนตื่นรู้แล้ว มาฟังศิรวิทย์รู้แล้วนี่ไงประชาชนได้อะไรได้รู้ไงได้รู้ไงว่ามันเจ๋งยังไงมันเชี่ยยังไงมันดียังไง แล้วมันไม่ดียังไงถูกต้องไหมอย่างน้อยประชาชนก็ดังตื่นรู้อะ อย่างน้อยยังรู้ตัวเองว่ากูเป็นหนี้เพราะอะไร <laughs> ไม่ใช่แบบเป็นหนี้แบบงงๆอยู่ๆเป็นหนี้นะถึง500,000 600,000 ล้านแบบงงๆไม่ใช่วันนี้ไม่งงกูรู้แล้วว่ากูเป็นหนี้เพราะอะไร เพราะมึงใช้เงินไม่เป็นกูหนี้เพราะอะไรนะครับนะ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสวสีน้ำเงินจะมาทิศทางไหนนะครับจะผสมพันธุ์กับมินนี่หรืออะไรยังไงอันนั้นคืออีกส่วนหนึ่งนะครับนะแต่มาชี้ชัดว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยมันมาพอคร่าวๆนะแล้วคุณสมบัตินะที่จะโดนเล่นถึง614คำร้องที่พุ่งเป้าไปที่กต.ทำให้กต.มีอำนาจในการต่อรองกับสวเนี่ยมันสมควรไหม เพราะมันมีส่วนได้ส่วนเสียนี่สวกับกกต.อ่ะถูกต้องไหมสวให้กำเนิดกกต.ก็มีส่วนได้ส่วนเสียกันกกต.ก็มีผลประโยชน์มีอะไรที่เอื้อให้ก็คือให้มึงเป็นสวมันก็เอื้อกันมึงเอื้อกูกูเอื้อมึงมึงเอื้อกูกูให้มึงเป็นมึงให้มึงเป็นมึงก็ต้องให้กำเนิดกู กกต.ให้กำเนิดสวนะสวก็ให้มาให้กำเนิดกกต.อีกทีนึง มันเว้ย <laughs> มันเว้ย นะครับมันเว้ย กกต.ให้กำเนิดสวสวก็ให้กำเนิดกกต.อีกทีนึงสรุปมึงก็ให้กำเนิดกันไปให้กำเนิดกันมาแล้วใครเป็นคนคุมกำเนิด ฮะใครเป็นคนคุมกำเนิด ขอคนคุมกำเนิดสักคนหนึ่งเถอะนะ กำจัดวงจรอุบาทนี้สักทีนะครับ นะ ไม่มีใครคุมกำเนิดอย่างนั้นอ่ะประชาชนไงอย่างน้อยประชาชนก็รู้ไงเนี่ยประชาชนรู้ก็ถือว่าโอเคแล้วถูกไหม แต่ถ้ามัน ซูเอียกันไปซูเอียกันมาประชาชนยังมึนตึบยังจับทางเดาทางกันไม่ถูกการเมืองมันเป็นยังไงใครได้ผลประโยชน์ใครเอาผลประโยชน์ใครที่มันเลวใครที่ไม่เลวประชาชนยังไม่รู้เลยจับพลัดจับผลูอยู่กันแบบนะประเทศไทยอยู่กันแบบงงๆอย่างนี้ไม่ได้เราต้องมาพูดมาคุยกัน นะเราต้องรู้กัน หมอหนูจะคุม กำเนิดนะคุมกำเนิดเพื่อไทยอะสิหมอหนูอะฮะ ตอนเนี้ยคุณหนึ่งหมอหนูจะคุมกำเนิดเพื่อไทยอยู่แล้วตอนเนี้ย หมอชลน่านครับถูกไหมจะคุมกำเนิดเพื่อไทยอยู่แล้วเนี่ย นะครับ อาจารย์นันทนาแน่นอนแล้วฮะนี่ สายชนเลยคุณกรองการสายชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่เอามาวิเคราะห์เจาะประเด็นแล้วก็พุ่งเป้าไม่ได้โจมตีว่าใครซื้อหรือไม่ซื้อเพราะเราแค่พูดตามกระแสข่าวว่าเขาว่ากระแสข่าวเขาว่ามาอย่างนี้ส่วนใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้นะพอมันออกมาอย่างนี้ถ้าสมมุติมันออกมาอย่างนี้นะครับอำนาจการต่อรองทางด้านการเมืองของพรรคการเมืองพรรคไหนมีมากกว่าพรรคไหนเราเป็นการวิเคราะห์ตามข่าวที่มันพูดกันมาแต่เราไม่ได้บอกว่าเขาซื้อจริงนะ แต่ข่าวมันออกมาอย่างนั้นข่าวมันพูดมาว่าอย่างนั้นนะเราไม่ได้บอกว่าเราจะไปเฮ้ยพรรคสีน้ำเงินซื้อจริงนะเพราะเราไม่เห็นตอนที่เขาซื้อเราก็พูดไม่ได้แต่ข่าวมันประโคมกันมาอย่างนั้นน่ะ แล้วพอไปชี้เฉพาะเจาะจงอ๋อสีน้ำเงินเป็นคนสนิทบ้านนี้อีกแล้วเป็นคนจังหวัดนี้อีกแล้วเป็นคนจังหวัดนี้อีกแล้วนะ แต่ส่วนจังหวัดที่ไม่ได้สวเนี่ยถ้าผมจำแบบคร่าวๆนะตาก ใช่ไหมสุโขทัยไม่ได้ร้อยเอ็ดไม่ได้ไม่มีสวใช่ไหมภาคใต้ก็มีอะไรจำไม่ได้เป็นบางจังหวัดผมจำไม่ได้จริงๆนะไม่มีสว นะ ก็นี่แหละครับ นี่แหละครับ ท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผลออกมามีแต่สวที่ซื้อได้วันนี้คุณลองจำลองความคิดดูถ้าสวเกือบ200คนซื้อได้หมดประเทศจะเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะเขามากับการซื้อนะตอนนี้สวมากับการซื้อมากับการฮั้วมากับการจ่ายเงิน นะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะผมออกตัวก่อนนะไม่ใช่สวทุกคนนะ แต่กระแสข่าวมันออกมาอย่างนั้นผมก็เลยจับมาเล่า ส่วนจะวิเคราะห์ไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่ท่านๆก็แล้วกัน นะครับ แต่วันนี้ถ้า ในความคิดส่วนตัวผมถ้าสวมาแล้วเอ้ยมาจากการซื้อเกือบ200คนเนี่ยแล้วเวลาจะผ่านกฎหมายไม่ซื้อกันบานตะไทยเลยเหรอ ผ่านกฎหมายแต่ละฉบับมึงช่วยเอาผ่านหน่อยไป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 เนี่ยนะครับนะ Entertainment Complex เอาไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปไม่รวยกันหูดับตับไหมเลยเหรอ กล้วยบินเต็มสภาเลยใช่ฮะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มาเป็นหวีสิเดี๋ยวมันมากันเป็นคันรถนะกล้วยเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณพานะครับ ถูกไหมมันมากันเป็นคันรถเลยนะกล้วยเนี่ยมากันเป็นรถไม่ใช่รถกระบะด้วยนะรถบรรทุกเลยคราวนี้เอาถูกไหมล่ะถ้าสวมาจากการซื้อ <laughs> ถ้าสนุกกับประเทศไทยฮะนี่แหละคือประเทศไทย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะถ้าเพื่อนๆชอบ ในไลฟ์นี้มีสาระ มีข้อมูลครบถ้วนกระบวนความเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกไลฟ์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเรามาวิเคราะห์เจาะประเด็นตามกระแสข่าวที่ปรากฏอยู่บนโลกโซเชียลอยู่บนหน้าจอ